สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สอง เก้า สอง สอง เก้า สอง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เก้า แปด เก้า แปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก ห้า นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ